การอะไรก็บอกฮู้นะฮะ
เฮ้ยเกิด
นะครับวันนี้เกิดปรากฏการณ์กอบลินครับ
เฮ้ยไอได้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
กอบลินมาบุกบ้านนะ
กอบลินบุก
พี่กาย
ครับ
เป็นไงไหนดูดิ
ถือเลยถือเลย
ถือเลย
กอบลินบุกบ้านนะครับตอนนี้นะ
แน่ใจนะ
ไหนเป็นไงไหนดูหน่อย
ครับ โจรสลัดนานมาแล้วโจรสลัดบุก
นี่คืออะไร
เอาไว้ตกแต่งบ้าน
บ้านนะครับ
อืม
แล้วก็ตอนนี้กอบลินบุกบ้านเลยครับโจรสลัดบุกบ้านไปแล้วนะครับ
กอบลินหมดแล้ว
โจรสลัดบุกเออเลยไม่ได้ถ่ายคลิปโจรสลัดบุกบ้านตอนนั้น
ใช่
เสียดายนะครับ
ใช่ได้
เสียดายที่ท่านผู้ชมไม่ได้ดู
พี่กายเดี๋ยวต้องถ่ายซีซั่นสองด้วย
ใช่
อืม
ที่ฉันจบถ่ายเป็น
กอบลินกอบลิน
จริงๆถ่ายเป็นการ์ตูนเลยก็ได้การ์ตูน
เออ
มีชายมีชายสี่คน
พี่ชายสามคน สวัสดีครับ
เฮ้ยกระบะเต็มหลังคาบ้าน กระบะอยู่บนเมฆหลังคาบ้าน
มา
เมฆพลังงานบ้านมันโต
อยู่บนหลังคาบ้านขึ้นมาได้ไงก็ไม่รู้
เป็นไงบ้างอ่ะ
ลงจรวดโหเต็ม
แล้วกระบะ
เมื่อไหร่จะมีตัวอะไรมาเนี่ย
กระบะเต็มเลย
แต่ว่าบอส
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรบุกบ้านเต็มเลย
กระบะ
น้อยคุ้มกันในบ้านนะ
เฮ้ยเจอปืน
ปืนอะไรอ่ะ
ปืน เจอปืน
เฮ้ยแม่มดมันเข้ามาในบ้านว่ะ
ปืนอะไร
ห้ามอยู่ในบ้านพี่นาย
แม่มดกระบะแม่มดกระบะ
ห้ามอยู่ในบ้านอยู่นอกบ้าน
ไม่แรง กูต้องหาลูกกระสุนเนี่ย
เฮ้ยมันมาอีกแล้ว
เดี๋ยว
บอกให้ออกนอกบ้าน
เฮ้ยขอหน่อย
ไปด้วยไปด้วย
เฮ้ยปืนนี่พี่ไหนได้เพื่อนพี่ไหนได้
เฮ้ยขอหน่อยเดชกุล
ไหนเป็นไงดูดิ
ปืนแบบไหน
ปืนสลิงอ่ะ
ไหนปืนสลิงไหน
ขอหน่อยเดชกุลขอมั่ง
ไหน
ห้ามห้ามไปอยู่ในบ้านแม่มดมันเข้าไปในบ้าน
คุณขอมั่ง
ไหนอยู่ไหน
ฮะ
ขอมั่งเอามามั่งเด้
นี่ไง พี่ไหนอยู่ไหนวะ
อยู่ไหน ปืนสลิงไหนวะ
นี่นะ
เฮ้ยขอด้วยขอด้วย
เจ๊ขอด้วย
มันดีไง
ปั๊มดิ
คุณไปปั๊มในบ้านพังกับพี่ไหนเดี๋ยวพี่อยู่อยู่ในนี้
มันดีขนาดนั้นเลยไง
มากูออกมา
ปั๊มไม่ได้มันต้องต้องไปปั๊มเซิร์ฟ
มันอาจจะเอาเฟิร์ฟไอ้นี่ก็ได้
เจอพี่ก็ทำได้ลองดูดิ
มา เปิดกล่องยัง
แต่นั้นเป็นหัวหน้าเซิร์ฟไม่ใช่เหรอ
เกินไหมเปิดไม่ได้
กล่อง
เคยลองแล้วเหรอเคยลองแล้วเหรอ
ต้องเป็นหัวหน้าเซิร์ฟพี่กาย
เคยลองยัง
เคยแล
โอ้แล้ว
้ว
ไปกุ่นออก เดี๋ยวมานะ
เดี๋ยวมา
คะบักให้พี่ด้วย
โอเค
บาแคร์ด้วย
เอาเข้าเฟิร์ฟพี่กายเฉย
มีเราอยู่สองคนนะพี่ไอ้
นี่ไหนมาเร็ว
แป๊บพี่นายช่างเชื้อก่อน
พวกมันเห็นแก่ตัว
พี่นายช่างเชื้อไม่ใช่เหรอ
โอ้ยเร็วๆสิ
ไอเชื้อโจรก็ได้นะ
อุ้ยพี่กายเต็มเลย มันมาเป็นทั้งโอ้โหไอจอมขมังเวท
อย่าอยู่ในบ้านเจ้าขมังเจอมขมังเวทมันวับเข้ามาในบ้านได้
ไอ้ก็ช่วยอยู่เนี่ยคุ้มกันกัน
มันเก่ง
ออกมานอกบ้านเลย
ใช้ อาร์ พี จี ดีกว่า
อะไรตีอ่ะ
โป้ง
เอ้ยอย่ายิงโดนบ้านนะพีจีอ่ะ
โป้ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยก่อนนี้
พัดดูดเลือด
พัดดูดเลือดเราจบเลยพี่กาย
เร็วคุณเร็ว
อืม
อุ้ยพี่กาย
เร็วเร็ว
กดแล้ว
มันมาบุกบ้านเราชัด
เร็ว
ก็จะ
อยู่ไหน
ๆพี่กายมันจะขโมยบ้านหรือเปล่า
กล่องนี้
ไม่มันไม่ขโมยอะไรหรอก
เฮ้ยพี่กายมันอยู่ในน้ำเต็มเลย
เห็นแล้ว
กล่องเนี้ยพี่นาย
คุณเก็บยังล่ะ
แต่ในบ้านไม่มีหรอก
ไม่ต้องจีบ
โอ้โหโอ้โหเต็มข้าง
เร็ว
ใต้
ล่างพี่
ไหน
ใต้บ้านทางนี้ก็มีกล่องเลย
เอ้าอ๋อ อยู่ไหนวะ
เออ
อืม
มา
เอ้ย
หนึ่ง
พี่กายปลอดภัย
หนึ่งสอง
สองสาม
แล้วพี่กาย
สาม
ได้ปะ
ปลอดภัยยัง
ได้
โอเคไปเซิร์ฟพี่ไอ้ยัง
เออพี่กายจอมขมังเวท
ไปปั๊มให้พี่กายก่อนพี่กายมาเอา
พี่กายแม่
โยนมาให้ที่พี่ดิพี่อยู่ตรงเนี้ย
จอมขมังเวท
ไอ้บ้ายังไม่ได้ปั๊มเลย
จอมขมังเวทไป
มาเร็ว
มา ไปหาพี่กายกัน
จอมขมังเวท
พี่กายเข้าบ้านเลย
เออกลับบะไม่มาเยอะจังนะ
มันมาจากไหนวะเนี่ย
ไม่รู้
อุ้ยกระบะอยู่ในบ้านโอ้อะไรวะ
กระบะแม่มด
โอ้โหฆ่ากับปะไปตั้งห้าสิบกว่าตัว
ฟลิง
ก็จะอยู่ในบ้านก็จบแล้วโอ้ให้พูดอะไรมากวะเนี่ย
เยี่ย เกาะชง
ก็ไปออก
เฮ้ยนี่มัน
ออกแล้ว
Attack on Titan จิบจิบชาชบเต
จะบีจะบีเดลอหัวหัวหัวหากล้องดิ
กิเอดา ฮา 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 ฮาฮา
แถวบ้านเต็มเลยอะไรเพียเห็นแหละ
ฮาฮา ฮา
นะหากล้องหากล้อง
ฮา ฮา
น่ะแล้วก็ไปอยู่ในบ้านกันมันก็เข้าไปดิตัว
ฮา
เออทำไมอ่ะไปดิ
แม่มดอ่ะโอ้โห พูดภาษาคนกันรู้เรื่องมาเนี่ย
พี่กายมาเอา
ตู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 
ไม่เอาแล้ว
ตูตูตู
ไม่ไม่เอา
ตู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 
รำคาญ
โอ้
ตูตูตู
บอกให้ออกมาไกลๆบ้านก็ไม่มา
หมองมันไกลแล้ว
น้อยไม่ได้ไกลอ่ะอยู่ใกล้ๆกันเลยเนี่ยสอง
พี่ไอก็อยู่ใกล้ๆกันเหมือนกัน
เนี่ยมันอยู่ไกลแล้วเนี่ย
เพิ่งมาดิ
ป้า ปิ้ว
ถูก
อะไรเนี่ยพี่กาย
ปิ้ว ปิ้ว
คาน
มีแร่อะไรติดไฟด้วยเนี่ย
ปิ้ว ปิ้ว
พี่นายต้องเหยียบดิพี่นายต้องเหยียบ
ปิ้ว จุกจุก
<laughs>
จุกจุก
อุ้ยเตา
จุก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 เออจะตายห่า
ไปทุกคน
น่าจะไปอยู่ใกล้บ้าน
อีจะประชาจะมาเด
พี่กายแล้วมันไม่ไปบุกเข้าบ้านหรือไง
กิเดดา
ไม่มีเนี่ยพี่ดูอยู่มันมันซูมแล้วไม่เห็นมีมอนอยู่ตรงในบ้านเลยเนี่ย
ข้างล่างเต็มเลย
เอ็น พีซี หัว เอ็น พี ซี อาจจะบังอยู่ก็ได้
อืมนั่นแหละ
ลองเดินเข้าไปดูดิ
พี่กายไม่ให้เดินเข้าไปใกล้
กระปะเต็มเลย
ก็เดินไม่เดินเข้าไปใกล้มันก็ไม่มีก็ไม่ต้องเข้าไปเนี่ยพี่มองอยู่เนี่ย
กระปะเต็มเลยอ่ะ
มันไม่ใช่กระปะเว้ยมันกอบลินเว้ย
เหรอ อ่านยังไงว่ากอบลินแน่อ่านว่ากระปะ อ่านกอบลินเหรอ ถ้าในกอบลินก็มาอยู่บ้านเราดิ
โอ้มันหมุนได้ด้วยมันหมุนได้ด้วย
ไปแถวบ้านดีกว่า
เออมันแยกได้ด้วยมันแยกอ่า
อะไรไอ้ลองพึ่งไป
อืม
ยา
เออเจอบอสดอกบัวแล้ว
อีกแล้วเหรอไอ้ไม่สู้
พี่จะสู้
สู้เลยเรียกเลย ต้องรอให้เลือดเขาพร้อมก่อน
โป่ง
มาหาพี่ดิ
เริ่มพอไหม
โป่ง โป่ง
เลือดพี่นั้นไม่พร้อม
โป่ง
พี่ไอซ์มาดิ
ไม่ไปแล้วไง
ใช้ผ้าดูดเลือดแล้ว
โหพี่ไอซ์เดี๋ยวพอเราได้ของเราเราก็ต้องให้พี่ไอซ์อยู่ดีพี่ไอซ์ก็ต้องมาช่วยกันดิ
เบื่อ แล้วมันจะมีอะไรแล้ว
ไอ้ตรงกีตาร์นั่นน่ะ
มันจะได้
ได้
ได้ดิ
ไม่ได้หรอก
เราต้อง
ถ้าได้อะมันก็บอกเลยนะมันก็บอกแล้วว่ามีของ drop ในนี้
มันจะได้ปะล่ะลองดูดิ
เดี๋ยวเพิ่งขุดนะองแค่ขุดทาง
ขุดทางอย่าเผื่อไปขุดเชื่อดิ
เออขุดทางเดี๋ยวไปขุดตายห่า
มินิกัน
ต้องไปพวกเราต้องหาดูเลือดก่อน
รีบขุดสิพี่
ดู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 
รีบขุดรีบขุดรีบขุดเร็วขุดขุดขุด
พี่ไหนอ่ะ
อ่ะกินมา
พลังพลังดูดเลือด
ขุดยัง
มาถึงดูดูดเลือด
กอบลิน กอบลินหายแล้วน่ะไม่มีละ โหข้างล่างเต็มเลย
พุดดินดินดิน
เฮ้ยลองมาดูลองมาดูลองมาดู
โอ้จระเข้เต็มเลย
อ๋อลองจระเข้จระเข้ดูเลือดดูเลือด
โอ้โหคอกได
ขึ้นขึ้น
ดูเลือดดูเลือด
คอกได
ขึ้นขึ้น
ดูเลือดอ่าสบาย
ขึ้น ขึ้น
เดี๋ยวสิ
ขึ้น
ขุดเลย
ขุดแล้วเหรอ
เออ
เดี๋ยวเราเต็มตัวลงด้านล่างนะ
บ้าขุด
เออเดี๋ยวลงด้านล่าง
เตรียมตัวเตรียมตัวขึ้นไม่ใช่
โอ้โห เดี๋ยวดูด้านล่างให้ก่อน
ขึ้นมาฆ่ายากกว่าอีก
ขุดแล้วขุดแล้วลงด้านล่างเลยลงด้านล่างลงด้านล่าง
มามามาลงมาลงมาลง
ไหนวะ มันมาโอ้ย
ไอ้ยมันมาพี่ลงด้านล่างไม่ทันแล้ว
มันแรงมันเล็งกุล
พี่ไอ้พวกเราลงมาทันป่ะ
มันเล็งกุลนี่บ้า
เฮ้ยไอ้บ้าดิ
จุกุนี่ทางนี้ลงมาลงมาลงมา
ทางนี้
มันลงมาเล็งพี่ไอแล้ว
นี่ล่อมาให้แล้วล่อมาแล้ว
เออพี่
พี่ไอ้ลงมาลงมาลงมา
นายรีบมาดิ
ลงมาแล้ว
ยิงกระหน่ำเอาไปที
เออ
โอ้ย
โดนโดนจังจังโดนจังจัง
เอือ
อ้าว
ลูกตุ้ม
โดนลูกตุ้มของมันตาย
เอื้อลูกตุ้ม
ลูกตุ้มโคตรโดดอ่ะ
ลูกตุ้ม
เอื้อ
อย่า
เอ้ยช่วยด้วย
อย่าอย่า
ตายเลยเอ้ยมันเปลี่ยนร่างแล้วโชกุน
เฮ้ย
มาช่วยกันก่อน
มาแล้ว
ไอจะตายแล้ว
เจอเพิ่งตาย
ไม่ อย่าพึ่งไม่มันก็จะตายแล้ว
อย่าเพิ่งตาย
ดูเลือดดูเลือดดูเลือด
ให้ดูเลือด
ดูเลือดโอ้โหรู้สึก
เอออือหือฟินมาก
ชุกุนมาทางนี้
เฮ้ยได้ชนะแน่เชื่อดิ
ชนะเนี่ยชุกุนตามมาแล้ว
ชนะ ชนะดีบิน
กอบลินมาเลยนะเฮ้ยรีบออกจากบ้านเลยพี่นายโอ้โหยังมามีเวลาอยู่ในบ้านอีกโอ้
อืม อืมอืมเอ้ยตายแล้วอุ้ยยังยังยัง
แล้วทำไมพี่ไก่ไม่ว้ามา
ไกลตาย
เกือบตายแล้ว
เอาไอ้บ้า
เอ็น พี
จะตายแล้ว
ตาย
ซี
เอื้อตาย
แล้ว ไอ้บ้า
ตายยังโชกุนมันตายยัง
เกือบตาย
รีบฆ่าดิชุกุนอย่าใช้พัดดูเลือดใช้ดาบแรงเลย
เออตายแล้ว
อืม
เย่มันตายไม่มึงเกิน
เอาเหรอ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ลงไปเอาของก่อน
เกิดนานเนี่ย
มีบาซูก้าลูกกระสุนด้วย
โชกุนได้ไง
เออแล้วก็นี้
มาดีพี่ไอ้
โชกุนอยู่ไหนอะมีอะไรมั่ง
ฮะ
มีปืนได้ปืนอะไร
ปืนบาซูก้าแล้วก็อันเนี้ย
เป็นไงปืนบาซูก้าโชกุนอะ
อันเนี้ยที่พี่ไก่ได้อะ
ของเดิมอีกเหรอ
แล้วก็อันเนี้ย
ไหน
ไหน
มือบัง
เฮ้ยไหน
ไหน มองไม่เห็น
เออ
หืม
อะไร
มองไม่เห็นนะ
อันนี้อะไร
เอาไว้ใส่ไหม
ไหนจะกูลงมาหาพี่ดิ
คุณ คุณขึ้นมาบ้านดิเอ้ยพี่ไอ้ยิงบาฟูก้า
เนี่ยไหนไหนลองโยนมาดิ
ไปพี่ไอไป
มันไม่ใส่
เออให้ใส่
ออกกัน
เฮ้อ
ใส่แทนหมวก
ได้มันใส่เป็นยังไงอ่ะ
<laughs> เอ้ย
คันจูเลย
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ก่อนตลก